ก่อนสงกรานต์นะครับ อากาศร้อนมากนะครับ วันนี้ หลานๆที่บ้านนะครับ น้ำไปยังพี่ขาม
เสียบยัง
กำลังเสียบอยู่
เสียบได้แล้วบอกด้วย
วันนี้พี่ขามพี่อันดา พี่เจนนาวินนาวานะครับ
หลบแล้วหลบแล้ว
เอาอีกแล้ว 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 ตัวแสบเลย
ห้ามเยี่ยวใส่นะ ห้ามเยี่ยวใส่นะ
เขาบอกให้น้ำถึงปริมาณตรงนี้ค่ะ
<laughs> ปู่แค่ปู่มองปู่ก็มีความสุขแล้วนะครับ มองกันหลานเล่นน้ำกัน
เยอะไหม
ไม่พุ่งเพราะว่ามันในนี่ไง มันน้ำมันท่วม ต้องน้ำแรงๆเปิดแรงๆ <laughs> นาวา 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 มองปู่เนี่ย นาวา สนุกไหมลูก สนุกไหม ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
มันเจอน้ำไอ้นี่มันก็เลย
นี่หมายน้ำ
ความสุขของบ้าน
แม่กินน้ำทำไมลูก
<laughs> วินสนุกไหมวิน
ฟินไหมลูก ฟินไหม ฟินเปล่า ฟินจังเลย เป็นหวัด
<laughs> มันเริ่มขาวขึ้นนะเนี่ย เริ่มขาวขึ้นหน่อย
มุดน้ำนี่วินมุดน้ำนี่
<laughs> แน่แน่แน่ นั่นนั่นมาถอดเลย มันกวนจริงๆเลยนาวินเนี่ย
มันเกะกะหรือเปล่า มันไม่พุ่งแล้ว
ไม่พุ่งแล้ว มันเจอแรงต้านน้ำมันก็ไม่พุ่ง